โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็สวัสดีนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเว็บอันนี้อีกแล้วนะทุกคนก็นี่เลยนะครับผมเป็นเว็บ New ไอ ดี Shop นะครับทุกคนก็ ผมไม่ได้มาสุ่มกี่วันแล้วเนี่ยหลายวันแล้วนะครับผมก็ มาสำหรับวันนี้นะผมใครที่อยากได้ ไอ ดี นะผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมไว้นะเดี๋ยวพี่ใครที่ตาดีนะผมก็ได้ไปเลยนะผมใครที่ตาไม่ดีก็อดนะครับผมตามนั้นนะครับ โอเคไปไปดูเลยครับวิธีการสมัครนะผมก็ง่ายๆนะไปมาดูกันโอเคทุกคนนี่ก็มาแล้วนะผมพี่ก็สมัครเป็นอันนี้นะผม บี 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 หนึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านให้ใส่ไปเลยนะผมโอเคให้ใส่เหมือนกันนะสองอันนี้นะครับผม แค่นี้ก็สำเร็จแล้วครับทุกคนโอเค เฮ้ยทำไมมันหน้าตาหน้าตามันเปลี่ยนแปลกๆแล้วทุกคน รู้สึกว่าจะมีผล มีผลเฮ้ยมีผลเวนอมด้วยทุกคนแล้วก็มีผลบิ๊กมัมมีผลพระตื่นนะครับผมแล้วก็จะมีสายฟ้าตื่นนะผม สุ่มผลมืดตื่นนะครับผมแล้วก็จะมี กาวิตี้ด้วยเหรอโอ้ เอาเรื่อง มีผลประตูด้วยครับแล้วก็มีผลหมีด้วยนะทุกคน มีผลชาโดโอเคแล้วก็จะมีไอดีไก่ตันนะครับผม ห้าสิบบาทนะผมไอ้หนึ่งร้อยบาทดิ นะผมมีหนึ่งมีสองนะครับ อ่าอันนี้จะดีกว่าหรือเปล่านะครับผม ประมาณนั้นเนาะมีดาบโยรู้ด้วยนะทุกคน นี่มีดาบโยรู้ด้วยนะ โอเคก็มาดูกันดีกว่าครับพี่จะสุ่มอะไรดีก็เดี๋ยวมา อืม เป็นสุ่มผลอะไรดีทุกคน เอางี้เดี๋ยวพี่ไปสุ่ม พวกนี้ดีกว่านะทุกคนเป็นกล่องสุ่มไอดีไก่ตันดีกว่านะครับผม ก็ นี่ครับผม เอาห้าสิบก็พอนะครับผมก็คือใครที่อยากได้นะผมก็ลองมาสุ่มกันดูนะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูดีกว่าครับทุกคน ก็มาดูวิธีการเติมเงินกันดีกว่าครับมันเติมยังไงวะ เติมยังไงครับผม วิธีการเติมเงินก็ง่ายๆนะผมมาที่ซองอั่งเปานะครับผมแล้วก็ ก็สำหรับใครที่เติมไม่เป็นเนี่ยผมก็ดูคลิปสอนได้เลยนะครับผมมีคลิปสอนอยู่ตรงนี้ นะครับโอเค ก็มาเดี๋ยวมาเติมเงินกันดีกว่าครับทุกคนแล้วก็ไปสุ่มกันนะครับโอเคผมโอ้พี่ตอนนี้ผมพี่ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะผมก็มามาดูกันดีกว่าครับ ว่า จะได้อะไรนะผมก็พี่ก็เติมมาแล้วนะทุกคนสองร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็เอาไว้ ไว้มาสุ่มนะผมมาสุ่มแจกน้องๆดีกว่าทุกคนคลิปหน้าก็น่าจะไม่ต้องต่อเติมแหละอืม เนี่ยครับก็มา ก็เดี๋ยวพี่จะสุ่มเป็นไอดีไก่ตันนะผมมาแจกน้องนะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอเค ไปครับ กดครับผม โอเคสำเร็จแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูในไอดีดีกว่าครับผมโอเคทุกคนครับผมก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทุกคนก็นี่เลยครับผมเป็นไอดีนี้เลยนะทุกคนมันมีอะไรบ้างเนี่ย หมัดหมัดไฟปะใช่ปะ ใช่ปะ อ๋อนี่เป็นหมัดไฟครับผมแต่ยังไม่ได้เก็บเลยนะทุกคนดูดิ แล้วก็ผลมืดนะครับทุกคนนะ วับนี่เลยครับ แล้วก็ อืม โอเคแล้วก็นี่เลยครับทุกคนนี่เป็นแบบนี้นะทุกคน โอเค อันนี้จะเป็น เป็นผลแห่งความมืดนะทุกคนแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแดดไปนี่ทุกคนแล้วก็ อันที่สามนี้จะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ reload reload อะไรอ่ะคาบูคาบูชะอะไรเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้จะเป็น โอเค ปึ๊บ ประมาณนี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะผมส่วนของในตัวมีอะไรบ้าง ไหนรีวิวสิ ของในตัวก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่เลยครับมี ไอ้นี่ด้วยเนี่ย คาตากุริป้าเนี่ย มีผล แสงนะครับมีผลแสงมีผลชาโดว์ นะครับแล้วก็จะมี ของอื่นๆนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่า ไม่ว่าเป็นไก่ตันนะทุกคนแล้วก็จะมีเงิน สิบเจ็ด เอ็ม นะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่อยากได้แล้วเดี๋ยวพี่จะขึ้นรหัสไว้ให้นะครับก็ไปหากันเอานะครับผม ว่ามันขึ้นอยู่ตรงไหนเนาะตามนั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปสุ่มแล้วก็ ลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใคร ไม่อยากสุ่มนะผมก็เดี๋ยวรอคลิปหน้าพี่จะมาแจกอีกนะครับทุกคนโอเคไปครับผมบ๊ายบายครับ